สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่อง Normoyanawet ค่ะ วันนี้แอดมีเคล็ดลับขอพรอย่างไรให้ได้ดั่งใจมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายท่านก็เหมือนกับญาติผู้ใหญ่ของเรานั่นแหละค่ะ เราจะขอพรให้ท่านช่วย เราต้องทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรับรู้ถึงความจริงใจ ความตั้งใจ และการลงมือทำของเราด้วยค่ะ ขั้นตอนง่ายๆที่เริ่มจากตัวเราเองก่อนนะคะ 1ก็คือศรัทธาแบบไม่ลังเล จิตต้องนิ่งและก็เชื่อจริงๆ ไม่ใช่ครึ่งๆกลางๆ เพราะว่าความเชื่อที่ไม่เต็มร้อยจะส่งพลังไม่ชัดค่ะ 2. ให้ระบุพรให้ชัดเจนและเป็นรูปธรรม อย่าขอแบบกว้างๆ เช่น ขอให้รวย หรือว่าขอให้มีความสุข ให้ขอแบบชัดเจน เช่น ขอให้ได้งานโปรเจกต์นี้ภายในเดือนนี้ หรือขอให้มีรายได้เพิ่ม 20,000 บาทภายใน 3 เดือน 3. กำหนดกรอบเวลาให้ชัดเจน ทำให้จักรวาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรู้ว่าคุณต้องการเมื่อไหร่ เช่นขอให้ได้ลูกค้าใหม่ 3 ราย ภายใน 30 วัน หรือขอให้ได้งานที่นี่ ภายใน 1 เดือนนี้ 4. เมื่อขอแล้วให้ลงมือทำทันที ให้เริ่มทำทุกวิธีที่จะทำให้สำเร็จ หลายคนพลาดตรงที่ขอแล้วก็รอ ซึ่งจริงๆแล้วต้องขอแล้วก็ลงมือทำด้วย 5. คิดบวกทั้งกายใจ พูดและคิดในเชิงสมหวัง เช่น ฉันกำลังจะได้ แทนที่จะคิดว่าจะได้ไหมนะ พลังงานแบบนี้ช่วยให้คุณดึงดูดโอกาสได้มากขึ้น 6. ข้อนี้เป็นเรื่องของการบนบานค่ะ เป็นเรื่องของการบนบานหรือการตั้งปณิธาน ซึ่งบางคนไม่ชอบบนก็ไม่เป็นไรค่ะ หากสำเร็จแล้วก็อย่าลืมมากราบไหว้ขอบคุณกับสิ่งที่เราขอเอาไว้ ส่วนใครที่บนเอาไว้ เช่น ถ้าหากสำเร็จจะทำบุญเท่านั้นเท่านี้ หรือจะปล่อยปลากี่ตัว หรือแม้แต่การช่วยเหลือสังคมอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ คุณต้องรักษาสัญญา รักษาสัจจะ อย่าปล่อยให้ค้างคา เพราะถือว่าเป็นการรักษาคำพูดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การบนบานควรเป็นสิ่งที่คุณทำได้จริง และไม่สร้างภาระจนเกินไปค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับวิธีการขอพรที่จะทำให้คุณสมหวังได้ดังใจนึก อย่าลืมจดจำและนำไปใช้ด้วยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามรับชมค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ